มันมันใช้คำนี้ได้เลยนะ เพราะว่าการที่เราผิดหวังจากใครสักคนหนึ่งนั่นหมายความว่าเฮ้ยดีแล้วล่ะมันทำให้เราอะรักตัวเองมากขึ้นนะแล้วเราก็ไม่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายแล้ว จริงๆต้องใช้คำว่าขอบคุณขอบคุณด้วยซ้ำที่ที่ที่ทำให้เราแบบรักตัวเองมากขึ้นขนาดนี้แล้วทำให้เราได้เจอสิ่งดีๆกว่าแต่อยากแต่อยากคบใครก็ได้ที่เขา เขาจริงใจกับเราเขาหวังดีกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแตนแตนไม่ชอบที่ผ่านๆมาบางทีมันเจออะไรปลอมๆเยอะเพราะว่าเราเจอผู้คนเป็น เป็นล้านเป็นพันเป็น คือมันมากหน้าหลายตาร้อยพ่อพันแม่มาอะไรเงี้ยแล้วเราพอมาเจอเขามันทำให้เราแบบคิดบวกมากขึ้นอ่ะ การแต่งงานสำคัญไหมสำคัญสำหรับคนที่ยังไม่เคยแต่งงานแล้วก็ต้องให้เกียรติพ่อแม่แต่ แต่มันอาจจะไม่สำคัญสำหรับ คนสองคนที่จะใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆมันไม่ได้ชีวิตไม่ได้จบด้วยการแต่งงานเสมอไป มันจบด้วยการ รักและเข้าใจกันดูแลซึ่งกันและกันนะ